สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องประกันสุขภาพเด็กที่ราคาถูกนะคะ แล้วก็มี โอ พี ดี อยู่ในนั้นด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่คนไหนที่กำลังมองหาประกันสุขภาพให้กับลูกๆนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงนกก็ขอเสนอประกันตัวนี้เลยนะคะ เอ ไอ เอ Health Saver นะคะ ที่มีตั้งแต่แผน สองแสน สามแสน สี่แสน และ ห้าแสน นะคะ แผนประกันสุขภาพเด็ก Health Saver นะคะ ที่มี โอ พี ดี อยู่ด้วยนะคะ ก็มีตั้งแต่แผน สี่แสน และ ห้าแสน นะคะ รับอายุตั้งแต่ สิบห้า วันถึง เจ็ดสิบห้า ปีเลยนะคะ เป็นแผนประกันตัวใหม่ที่มาแทนประกันตัวเดิมนะคะ แล้วก็ราคาจะลดลงนะคะ จากตัวเหมาจ่ายนะคะ ไปฟังผลประโยชน์จากแผนของทั้งหมดนี้เลยนะคะ ก็มีให้เลือกตั้งแต่แผน สองแสน สามแสน สี่แสน และ ห้าแสน ค่ะ แนะนำนะคะสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ ลูกค้าควรเลือกแผน สามแสน และ สี่แสน นะคะ เป็นราคาที่ไม่สูงนะคะ ราคาไม่แรงค่ะ และมีความคุ้มครองที่สูงนะคะ หากไม่ต้องการ โอ พี ดี นะคะ เราเก็บเงินส่วนนี้ไปซื้ออ่าเพิ่มในตัวของชดเชยรายได้แทนกันนะคะ ค่ะ นกแนะนำนะคะ แผน สามแสน บาทนะคะ ค่าห้องจะอยู่ที่ สองพัน บาท ค่ายากลับบ้าน ห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ค่ารักษา สามหมื่นห้าพัน บาทต่อครั้งนะคะ แล้วก็ค่าล้างไต ค่าเคมีบำบัด รังสีบำบัดนะคะ อยู่ที่ สามแสน บาทนะคะ แล้วก็อุบัติเหตุภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครั้งละ แปดพัน บาทนะคะ ต่อครั้งนะคะ แล้วก็การผ่าตัดเล็กนะคะ ที่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ และกรณีตรวจเจอโรคร้ายแรงนะคะ เพิ่มค่ารักษาให้เป็นสองเท่านะคะ สำหรับแผนนี้นะคะ จะเริ่มต้นจ่ายเบี้ยที่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะคะ ขึ้นอยู่กับเพศและอายุของเด็กนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือคุณพ่อคุณแม่คนไหนที่สนใจที่กำลังมองหาประกันสุขภาพเด็กที่ราคาไม่แพงนะคะ ตามงบประมาณของลูกค้านะคะ สามารถทักเข้ามาหานกได้เลยนะคะ แล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาและคำแนะนำเกี่ยวกับประกันสุขภาพเด็กนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ หากพี่ๆคนไหนหรือเพื่อนๆคนไหน คุณพ่อคุณแม่คนไหนสนใจที่จะทำประกันเด็กนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาหานกได้หรือว่าแอดไลน์หรือว่า ทักเข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทิ้งข้อความไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวนกจะมาตอบคอมเมนต์ให้นะคะ